สุดยอดเลย นี่ นี่เนาะทุกคน
ตัวใหญ่งามเนาะตัวนี้
นี่ สุดยอด คนลูกใบอีกแล้ว ไหนลูกใบ
ลูกใบ
ทั้งหลายตัวอยู่ทุกคน นี่หางพึ่งดีสุดยอด แต้มที่ห้า
สี่ดอกเนาะหางขาว
โอ้ เป้าหมายเขาวางไว้ห้าได้มือนี้ก็ได้ห้าแท้ สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาต่อนกกรงหัวจุกเนาะ หุ่นจับเสาสายไฟบินแล้ว มื้อนี้ก็คือฝนสิตกอีกเนาะฝนฟ้ามืดครึ้มแต่ว่า
เกาะซัน
ใจมักก็มาไปเกาะเนาะทุกคน นี่
รถจอดไว้นี่เลยเนาะ
สิข้ามภาคทางไปต่อทางพุ่นเนาะพุ่น ไปทางพุ่นเนาะ
เกี่ยวจริง
หลายอยู่ทุกคน พุ่นเขาสิข้ามภาคทาง ตอนนี้ก็ได้เกาะนกเลยเนาะ เขาก็สิออกไป อยู่นอกกันเนาะ จากนั้นมันมามันเห็นเฮามันสิบ่ลงเนาะ นกหลายอยู่แถวนี้นะ เห็นห้างห้างหนึ่ง ไปทุกคนทึกแล้วไปเบิ้งน้ำกันเนาะ
โอ้ย มาจนเต็ม
โอ้มาเต็มเลยวันนี้ทุกคนนกกันนะ
อ๋อมาจนเต็ม
จะทึกลูกใบหรือว่าแก่ป้าเนาะ
อันใส่เข้าไปแล้ว
อันใช่บ่ได้เอามาอยู่น้ำรถคุณ ลูกใบใช่ไหม โอ้ลูกใบอีกเลย
ลูกใบลูกใบ
คนลูกใบอีกเลย ไหนลูกใบ โอ้โห
ลูกใบ
ทั้งหลายตัวอยู่ทุกคน เดี๋ยวมันห้องอะไร โอ้ยนี่หลายตัวขนาดทุกคน
มันคือบ่ขึ้นไปหานกเลย
กันนอนก็ขึ้นเลยทำกันเยอะมันห้องเลยเยอะมันห้องไหม ต่อบุเดียวทุกคนถึงลูกใบอีกเลย โอเค มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะแต่ว่ากะใจมัก ก็เลยเลาะอีก มาบนใหม่เห็นจับสองตัว สิเกาะแคมทางนี่วะ คุ้นเถอะวะสองตัวนี่ เดี๋ยวบินขึ้นไปพุ่นแล้วทุกคน ไปสิลองเกาะมึงเนาะ ไปเอาจุ่มไปเกี่ยวเกาะเจ๊ฮะ ทุกคนแถวฮอตโต้เนาะกงไม้สูงๆอยู่นะ มาแถวนี้อ้าวโอ้นี่อีกสองตัวอยู่พี่ มาหลายอยู่ หลายอยู่ทุกคนนกนะ
ย้ายมาบอนใหม่เนาะโคตรห้าว
งอยๆเลย
มาแล้ว
ไปเบิ่งเนาะทุกคน พอเห็นนกบินออกบินเข้ามันอันนั้นอยู่เนาะไปเบิ่ง
บินออกบินเข้าเอ็ดมิดมิดอยู่คือหนีเบิดเลย
ฮะแต้มหนึ่งโว้ยเขาว่าสิย้ายเลยนะ นกเห็นบินไปบินมาอยู่
เกี่ยมย้ายเลยนะเกี่ยมหนีเลยนะ
แก่ป้าบ่ตัวนี้นะ
แก่ป่าซะ
ไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคน นี่ อ้าวลูกใบอีกวะแก่ป้าเลยเนาะ
แก่ป่า
นี่ โอ้แต้มที่สอง
เนาะ แก่ป่า
แต้มที่สองแต้มที่สองทุกคน
ไป
ลงเนี่ย
แต้มที่สองของมื้อ
โอ้สมพอแล้วทึกโดนแล้วตัวอื่นจึงบินไปบินมาอยู่เนาะนี่
เอ็ดมิดมิดอยู่นะ บ่ส่งเสียงจักหน่อยนึงแน่
บ่ฮ้องเนาะทึกตัวนี้ แต้มที่สอง มานี่เลยทุกคน เอาก็เนาะเอากระชิปนเอาก็เนาะบัดนี้ นี่ ทีมงานเขาเอาโอ้ยว่าเลยนะเอามาก็เดียวชิบุทึกเด้ เอาชิมันย้ายนะ ฟาดถึกเสย เอานะบุษมันกระทึกอีกแล้วเนาะ อ้าวมันสองแต้มแล้วเกาะสองบ้อนสองแต้ม คอยเลยปีกมันฮะ คอยเอาออก โอ้ลืมปกนกเลย นกตื่นมาเลยนะ โซกองมึงนะฮะ เดี๋ยวได้ฮะโอ้ย คนมาอีกแล้วไปเนาะหลังจากเขาได้สองตัวเนาะมาเกาะวังนี้อีก วังที่สามเนาะวังนี้ ก็สองวันได้สองตัว พอเมื่อกี้เขาเห็นนกอยู่ฮะเนาะขี่รถมาเห็นอยู่แคมทางเลยบินขึ้นไปทางกกไม้ใหญ่ฮะ ไป ถ้ามาลุ้นนำกันเนาะเอาสิออกไปอยู่ทางพุ่นแหละอยู่แคมรถพุ่นแหละ ให้นกเขาอ่อยมันมาก่อน แต้มที่สามของมือนี้ เอาเมื่อกี้จับไม้ก็เดียวโบลั่น
บ่มันบ่ได้จับไม้
มันจับตะนางวะ
จับมัน เล็กฮะ
ฮะ
ปีกมันตีชื่อได้ฮะ
วะ
ไม้
มันสิตีนกวะบ่ได้คือว่าเห็นมันโดดขึ้นตีกับนกเหยียบได้ ไปแต้มที่สามทุกคน
โอ้ ความโหดนะนกมาแล้วคู่นกอะแท้ว่า
นี่มือนี้สามแต้มแล้ว ต่อน้ำทางแคมทางมือนี้นะ <coughs> ก็ลุ้นบ่เด้ยังอีกตัว
มันมาตัวเดียว
โอ้ยโอ้ปองขาดใช่ไหมปอบักงามๆหนึ่งตัวเนี้ย สุดยอดเลย นี่ นี่เนาะทุกคน
ตัวใหญ่งามเนาะตัวนี้
นี่ สุดยอดสุดยอด จะเอาซะ ไปเนาะทุกคนเอาลงก่อนเนาะ
เสี่ยวให้
เสี่ยวมันออกคือว่าชีขาดขาดอยู่ เบิ่งไกลๆเห็นนกดีนอยู่เนาะตุ่มตัวนี้เป็นตัวที่สี่เนาะ เด้เอาเด้ตัว เห็นบ่ ถึกเลยเนาะทุกคน พูด กกไม้ เจนาง นี่ รุดไปแล้ววะหรือแนวใดวะคือบ่เห็นเลยวะ ยังอยู่หันวะ เออยังอยู่เนาะ เนาะ นี่เนาะทุกคน เป็นอีกตัวเนาะนี่
โอ้ของดี
เอาจับดีได้ขาหักนี่เนาะทุกคนแต้มที่สี่เลยเนาะนี่ มานเกินมือนี้นะสี่แต้มเลย ฮะ เต็มมันเนี้ย ฮะ
วิเปรี้ยววิเปรี้ยว
จังเอาได้ตัวที่สี่เหลือแต้มที่สี่เนาะ ทีมงานเนาะก็อันพุ่นลูกหอนพอเต็มเลยเฮ้ยไอ้ตับตั้มนึงมันลงอาบน้ำวะ ไปเนาะ ฮะนะอยู่ชุ่มหมดแล้วนะแค่บางทีมงานเขาเกาะเนาะ โอ้พุ่นเห็นถึกอีกเลย อยู่พุ่น เด้ แม่นบ่เฮ้ยตุ้มลั่นแล้ววะ โอ้ทุกคนแต้มที่ห้าของมือนี้ เด้โอ้เก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้ว เก็บแต้มอีกแล้ว โอ้เด้เด้ยังบินออกอยู่เนาะนกเนาะ นกดอกแตงนะวะฮะ
โอ้จัดไปเนาะแต้มที่ห้า
โอ้มือนี้
มานคัก
สุดแต่หมาน ห้าแต้ม นี่ไป
อยากสิเว้าแต่เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
เก็บไปเอาเฮ้ย
ความหมาน
จะน้อยอันนั้นได้ โอ้ทุกคนหมานสุดๆนี่ แต้มที่ห้า
โอ้ตัวโคตรใหญ่
เอาจับดีได้บุงเทื่อมีบนคาดได้ออกมาเลย ยอขึ้นเอ้ย
ไอ้
เนาะทุกคนนี่
ตัวโคตรใหญ่
แต้มที่ห้าเด้อมือนี้ของมือนี้แหละ ตุ้มเดียวฟาดห้าแต้ม
หมานสุด
คน
เอาแกป่า แกมโคตรแดงหน้าโคตรโหด
อ๋อทุกคน นกต่อเฮาหมานสุดเลยห้าแต้มมือนี้ตัวเดียวมันจัด ให้เนาะให้ทีมงานเขาปนนกก่อนเนาะ ลั่นเบื้องนี้ลงก่อนปกนกก่อน ปกนกเอาไว้ก่อนเนาะ โอ้หาแต้มหมานสุดเลย มาน้ำโอ้ลิกดีได้ตัวนี้นะเห็นบ่ตอนมันมาหันเนาะ โอ้ห้องลิกดีขนาดทุกคนมันลิกเสนกเขานะจับไกลๆเดี๋ยวนึง เดี๋ยวเอาหางกับหางพึ่งดีขนาดตัวนี้หางพึ่งดีสุดยอด แต้มที่ห้า
สี่ดอกเนาะหางขาวสี่ดอก
แต้มที่ห้าของมือนี้ ได้
เนาะ
แก่ปลาสี่ตัวลูกใบ แต้มหนึ่งตัวหนึ่งมือนี้
ເກາະໃສ ເກາະບ່ອນເກົ່າ.
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ເກາະແລ້ວ ຍັງຊິຍ້າຍລົງໄປລຸ່ມຫັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄັນຍັງເກາະບໍ່ແຖວນີ້ ເກາະເບິ່ງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ພຸ້ນ ຫ້າແຕ້ມ
ສາມໂຕວະ ມັນມາຫຸ້ມ.
ຫ້າແຕ້ມເລີຍທຸກຄົນ ເບິ່ງແມ ยุ่มย่ามยุ่มย่ามโลด. ໂອ້ ເປົ້າໝາຍເຮົາວາງໄວ້ຫ້າໄດ້ ມື້ນີ້ກະໄດ້ຫ້າແທ້. ອ້າວເນາະທຸກຄົນ ບັດນີ້ກະຫ້າແຕ້ມແລ້ວ ຊິໄປເກາະ ໄປເກາະອີກເນາະ ເບິ່ງມັນຊິມາອີກບໍ່. ໄປ ນີ້ກົງນົກ ຕໍ່ນົກກະ ໂອ້ ຝົນລົງເລີຍ. ຫຼັງຈາກຝົນຕົກເຊົາເນາະ ເຊົາຝົນແລ້ວ ເຮົາເລີຍມາເກາະນົກຢູ່ແຖວນັ້ນເນາະ.
ໄປແຕ້ມທີຫົກ.
ຫຼັງຈາກຝົນຕົກເຊົາເນາະ ເຮົາໄດ້ຍິນສຽງນົກຢູ່ແຖວນີ້ນະ ເຮົາເລີຍມາເກາະໄປ ໄປເບິ່ງ ຕໍ່ຊ່ວງຝົນຫາກະເຊົາ. ພຸ້ນ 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 ທຸກຄົນ ເຫັນແລ້ວ ດິນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເຮີ້ຍ ໄປເບິ່ງໄວ້ ນີ້ ອ້າວ ແມ່ນແລ້ວທຸກຄົນ ເຫັນຫົວຢ່ອນຢູ່ພຸ້ນ ກໍໄມ້ຕົວພຸ້ນ ແຕ້ມທີຫົກຂອງມື້ນີ້ ໄປເອົາອອກມາເລີຍເດີ ປະໃຫ້ເລີຍກະເປົານະ ໃຫ້ທີມງານເຮົາໄປເອົາເນາະ. ພຸ້ນ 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 ດິນຢູ່ພຸ້ນ ຕົ້ນໄມ້ຕົວພຸ້ນ ແຕ້ມທີຫົກຂອງມື້ນີ້ເນາະ. ລູກໃບ້ວະ ອ້າວ ໄດ້ລູກໃບ້ອີກໂຕໜຶ່ງທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ເມື່ອກີ້ມາໂດດລົງເນາະ ໄດ້ລູກໃບ້. ຖືວ່າມື້ນີ້ໄດ້ລູກໃບ້ສອງໂຕເນາະ ໄດ້ລູກໃບ້ສອງມື້ນີ້ ແກ່ປ່າສີ່.
ໃບ້ເນາະ
ໄປ
ໃບ້ແຕ້ມທີຫົກ
ໂຕທີຫົກເນາະບັດນີ້.
ໂອ້ ບັດນີ້ກະຊິໄດ້ເມືອແລ້ວເນາະບັດນີ້.
ນີ້
ຮອດໂມງເມືອລະ.
ພວກນົກເຮົາກ່ອນ ອັນນີ້ທຸກຄົນ ກ່ອນເມືອກະເອົາມາຝາກມາຕ້ອນທຸກຄົນອີກແຕ້ມໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າເປັນລູກໃບ້ເນາະ. ໂຕນີ້ເປັນໂຕທີຫົກເນາະ. ພໍດີຝົນຕົກເຊົາ ເຮົາໄດ້ຍິນສຽງມັນ ສຽງຮ້ອງ ເຮົາລອງມາເກາະເບິ່ງ ກ່ອນຊິເມືອໄດ້ນີ້ ເຮົາວ່າຊິເມືອແລ້ວ ເມື່ອກີ້ຕອນຝົນເຊົາ ໂອ້ຍວ່ານົກຮ້ອງ ໄປເກາະເບິ່ງກ່ອນເນາະ ມາຟາດ ໄດ້ລູກໃບ້ຕື່ມເນາະ. ບັດນີ້ເຮົາກະໄດ້ໂຕນີ້ ເຮົາກະຊິເດີນທາງກັບເລີຍເນາະທຸກຄົນ ເມືອນຳທາງພຸ້ນແຫຼະ. ຄັນເຫັນກະຍັງ ບາງເທື່ອກະຍັງແວ່ເກາະອີກເນາະ ຄັນບໍ່ເຫັນແລ້ວກະເມືອເຮືອນເລີຍ ເພາະວ່າແລງແລ້ວເນາະຕອນນີ້ກະ. ນີ້ ຈັດໄປທຸກຄົນ ເອົາ ຈັດໄປ ແຕ້ມງາມໆ ລູກໃບ້.